นางเอกไซทองอะไรนาคครับ เดอะสองในทีมงานของ เทพบุตร สุดที่รักครับ
แรกเจอ ก็ผูกพัน
ทำไม
ตัวฉัน ยิ่งหวั่นไหว สวยจังช่างถูกใจ โลกสาวใคร แล้วแม่คุณ สวย สุด สะดุดตา
จริงหรือเปล่า
ใจ ผวา ยิ่งว่าวุ่น
เชื่อไม่ค่อยได้เลย้
ได เห็น นับว่าเป็นบุญอยากได้แม่คุณเป็นคู่ครอง
แรกเจอ ก็เพลอใจ
จริงหรือเปล่า
ฟังบรรยายชายยกย่อง มาลำนำ เป็นทำนอง คิดจับจองเป็นคู่ใจ คำพู
ทำไมอ่ะ
ด ของตัวพี่ ความหมายมี เชื่อได้ไหม บอกรักแล้วกี่รายกลัวพี่ชายจะหลอกลวง
อย่าผลัก
ทำไม
เดี๋ยวเซ
ผู้ชายเชื่อไม่ได้เหรอ
ขอหอมหน่อย จะได้ไหม
อุ๊ยไม่ได้ ของน้องห่วง
ขอประแคหอมเขียวแคนควง
เสียวสาบสวงไม่สางสา
รู้สึกเป็นไงบ้าง
เดินมาชายมันไฟช็อต
งั้นขอกอดเลยดีกว่า
สองเรารักปากอุรา
ไป
ไป
จนกว่าชีวาวาย
จนกว่า ชีวา วาย เอ้ย นี่
ยังจะอายเหรอ
ทำไม ผู้หญิงก็ต้องอายเป็นธรรมดา
องค์ราชธิดาจันทรา ด้วยก็หม่อมฉันมินทรา องค์หญิงก็รู้อยู่ว่าตอนนี้เราทั้งสอง ได้แอบรักรอบได้เสีย โดยปิดบังอำพราง องค์ราชบุตรบาสรองมิให้ร่วงรู้ ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใด องค์บาสรองรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกรงนักภัยจะมาถึงตัว
มินทา แต่เรื่องนี้ เสด็จพี่บาสรอง หากรู้ไม่ได้เลย ถ้าหากเสด็จพี่บาสรองรู้เข้า มินทา ถึงกับถูกประหารชีวิตเลยนะ
จึงมีแม่น้ำมาขวางหน้า มีภูผามากางกั้น ทำให้ความรักของเราต้องแตกสลาย เก้าของฉันพร้อมที่จะตาย เชิญเสด็จเธอ หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนอะไรจะเกิดต้องเกิดพะยะค่ะ
งั้นเจอกันหน้าพระที่นั่งนะ
เอยเพราะความรักเอ่ยปักใจ รักแม่คุณสามวัยเอ่ยใจปรารถนา องค์หญิงไม่ต้องกลัวนะพะยะค่ะ หม่อมฉันจะเป็นคนรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องนี้เอง
สัญญานะ
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
บอกมินทรา ให้ตั้งใจ เอ่ยในความรัก
ไม่ต้องกลัวกำฉันตั้งมั่น
ให้สัญญานะ
รักเดียวใจเดียวพะยะค่ะ
อยู่ด้วยกันและผู้ สมัคร เอ่ยพอรักกัน เจอกันหน้าพระที่นั่งนะ
ไปเจอกันหน้าท้องพระโรงพะยะค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ